สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านจัดทำ welcome set ต้อนรับนักท่องเที่ยว จากผลิตภัณฑ์ในชุมชนแหลมผักเบี้ย เราจะใช้กระดองปูม้าที่เหลือจากการประกอบอาหาร มาจัดทำ welcome set เพื่อสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวค่ะ นอกจากนี้ยังเป็นการใช้วัตถุดิบและบรรจุภัณฑ์จากธรรมชาติในท้องถิ่นช่วยส่งเสริมการจัดการทรัพยากรธรรมชาติอย่างมีประสิทธิภาพ และกระตุ้นให้คนในชุมชนเห็นคุณค่า และรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ ขั้นตอนแรกให้นำปูม้าหรือกระดองปูม้าที่เหลือจากการประกอบอาหารแล้ว มาต้มในน้ำที่เดือดจัด หรือใช้วิธีการนึ่งก็ได้นะคะ หลังจากนั้นเราจะนำกระดองปูม้ามาล้างทำความสะอาด โดยการขัดโดยใช้แปรงหรือฟองน้ำในการทำความสะอาดนะคะ ให้ล้างน้ำ สองถึงสาม ครั้งเพื่อความสะอาดค่ะ หลังจากนั้นให้นำกระดองปูม้าไปตากในแดดจัดค่ะ เพื่อให้กระดองปูม้าแห้งสนิท และให้สามารถเก็บได้นานขึ้นนะคะ ตากแดดโดยพลิกกลับ สองถึงสาม รอบค่ะ เพื่อให้แห้งทั่วถึงนะคะ เสร็จแล้วเราสามารถนำกระดองปูม้ามาใช้จัดทำ welcome set ได้แล้วนะคะ โดยเราจะนำใบตองมาเช็ดทำความสะอาด ตัดใบตองให้ได้ตามรูปของกระดองปูม้านะคะ เรียบร้อยแล้วกระดองปูม้าของเราก็จะมีหน้าตาแบบนี้ โดยใช้รองสาหร่ายพวงองุ่นหรืออาหารได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ